สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม Far Cry ทรี part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ กลับมาต่อกันอีกครั้งหนึ่งกับ Far Cry ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องร่อนนะครับ ร่อนไปยังจุดภารกิจ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้ก็ ไปแล้ว เหินเวหานะครับ ดูรอยสักรอยสักรอยสักมีทั้งสองข้างเลยนะครับ เอามาจากไหนก็คือเอามาจาก ดี แอล ซี นะครับ เกี่ยวกับลิงอะนะ อ่า เดี๋ยว กำลัง ร่อนไปเรื่อยๆนะครับ จะไปยังเกาะอีกเกาะหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ อ่า เนี่ยเราจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแวะเปิดเสาก่อนไหม เราต้องแวะเปิดเสาแน่นอน ข้างล่างน่าจะมีพวก ฐาน ฐานทัพของพวกเสื้อแดงอยู่นะครับ แต่เรายังไม่แวะแล้วกัน มา พูดคุยชิวๆกันบนอากาศก่อนเนาะ รอยสักอย่างอย่างเท่อะจริงๆถ้า ไม่มี ดี แอล ซี เสริม เกี่ยวกับลิงเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ รอยสักนี้ อ่า เดี๋ยวเราแวะเปิดเสาเสร็จ จะไปทำภารกิจต่อนะครับ ภารกิจ ก็เหมือนเดิมครับ ได้ข่าวว่าเพื่อนของเรามีชีวิตอยู่ ต้องมาตามหาตัวที่นี่ นะ เข้าใจปะ อ่า ต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ตรงนี้เลย
Hello?
เฮ้ย
Doctor Earnhardt?
โอ้โห
I'm getting closer.
อ๋อ
How are you?
อ๋อ ศพไม่สวย เราจะเกิดใกล้ๆเสาปะเนี่ย โอ้ย
A fine piece of work.
เกิดโคตรไกลเลยอะ
Tell me about your friends.
The radio said Voss was recording ransom videos of P C.
อ่ะ เดี๋ยวก็
P C?
จะไปต่อ
P C. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
เดี๋ยวรอถึงเกาะฝั่งนู้น
Got it.
Remember,
ก่อนนะ
Jason,
เดี๋ยวผมจะอัดต่อนะครับ
the strength you receive from the past
เอ๊ะอัดไปเลยแล้ว กัน
will help you succeed.
ง่ายๆ อ่า เดี๋ยวเราจะถลาลมไป เร่งเครื่องให้มันแรงขึ้น มันติดลมละ เหมือนอาการวิ่งว่าวนะครับ อ่า เมื่อกี้ชนเสาอากาศพอดีเลย อ่า เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึง ไม่ต้องรีบร้อน ได้บู๊แน่นอน part เนี้ย นะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาคุยเอา เข้าใจปะ Incoming call from
Doctor Earnhardt?
ด็อกเตอร์ Earnhardt
Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone.
เฮ้ย เดซี่นะ
How's the search going?
I'm getting closer.
เดซี่โทรมา
How are you?
Good. The doctor moved me to this cave under his house.
ก็สบาย ดี
It's safer since the pirates come to buy from him all the time.
ด็อกเตอร์ ให้ อยู่ในถ้ำ
But get this, I found something down here.
ด้านล่าง บ้านของเขา
You have to see it.
Okay. I'll meet you there later.
ฉันจะไปพบ
Hopefully with our friends.
ทีหลัง
Great. Bye.
บาย เดี๋ยวกูขอหาคนที่เหลือก่อน อย่าโทรมาขัดขวางได้ไหม ตอนนี้เราก็กำลังหารันเวย์จอดนะครับ อุ้ย อื้อหือ เกือบศพไม่สวยเหมือนเมื่อกี้เลย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเปิดเสา ขึ้นไปเปิดเสา ไป ดูสิว่าเสานี้มันจะปลดล็อกอาวุธอะไร อึ๊บ กดตัว ซี นั่ง คงไม่ตกเสาอีกนะ เจสัน อืม ปีนขึ้นไป อุ้ย ตอกแตก ตอกแตกขึ้นไปนะครับ จุดภารกิจอยู่ใกล้ๆ นี่เอง อ่ะ ทุบ ทุบ มาลัก มาลัก อะไรขายปะเนี่ย พื้นที่รอบๆ ก็จะมองเห็นได้แล้วตอนนี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง อ่ะ เราเปิดเสาเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะโหนสลิงลงไป เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือมึง เอาแล้วมึงเอ้ย ทีนี้คว้างระเบิดมันก็ได้ยินสิครับ ลงก่อน <laughs> ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนที่นะครับ เดี๋ยวมันต้องมาดูแน่เลย เฮ้ย มีเสียง มีเสียง อ่ะ เฮ้ย นั่งหลบก่อน มึงจะไม่เห็นตอนนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวแผนเสีย มึงมานี่ป่ะ มึงมานี่เปล่า รู้ อุ๊ย รู้เรื่องดิเนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตัดสัญญาณก่อน รู้ตัวยังเนี่ย รู้ตัวยังวะ เฮ้ย เหมือนจะรู้แล้วนะครับ เหมือนแบบมีการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้ว รู้ว่าช่างมัน ได้เวลาบูนะครับ โอ้โห ยังไกลอ่ะ จะวิ่งไปไหน โอ้โห ไปดีกว่า เฮ้ย หลบหลบ อืม ตายต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา ตัวบิด เฮ้ย ไม่โดนว่ะ ไป ตะวันตกดินละ ลุยลุย เรามาแบบเงียบๆไม่ได้นะ อยากไปคว้าระเบิดเองอะ โอ้ย หรือจะบู๊ ตายซะไอ้ห่า เฮ้ย นี่ เทคดาว ไป เห็นมึงละ กูมาร์กจุดไว้ ยังไม่ จะ อุ้ย มีคนเจอ นี่แน่ ไป เฮ้ย มี นี่ยิงก่อน จึกเข้าไป นี่แน่ เจ๋งเหรอ อุ้ย อืม ยิงรัวไปเลย อ่า skill point up นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปยังด้านใน
Now where are the ransom videos being shot?
โอ้โห มานี่ อือหือ มา มา มึงออกมาดิ อุ้ย โอ้ย ข้างนอกไม่มีมาใช่ไหม อืม มึงออกมา อย่างมันอะ บู๊อย่างมันอะ เอาดิ ไหนๆก็เล่นระดับ อะไรวะ ลืมไปละ
Liza, I'm coming!
ลิซ่าฉันมาแล้ว ลิซ่าเป็นแฟนเจสันใช่ไหม อือ อือโอ้ นี่มัน อื้อหือโรงงานปั๊มยาเลยนะเนี่ย
Liza. Holy shit.
อือหือโอ้ย อยู่ไหนวะ อือจึกเข้าไป อือ อ่าเป็นไงล่ะ แต่ในระยะใกล้พี่ก็ไม่พลาดนะจ๊ะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่ง อื้อหือกูกระซวกก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ มีบุคคลเคยกล่าวไว้นะครับ <laughs> มีชายผู้หนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน เมื่อกี้นึกว่าจะตายซะละ ตอนนี้ตังค์มีอยู่ พันกว่าบาท เอ้ย พันกว่าเหรียญ เฮ้ย
I'm coming, Liza!
อืออุ้ย อืออือหือดีนะมึง มึงเอาลูกซองทุบกูเลย มึงจะโหดไปแล้วมั้ง มึงนอนกันที่นี่เหรอ เดี๋ยวฮิวก่อน ไป นื่น เจอประตู นื่น <laughs> สับใหม่นะครับ เฮ้ย มีคนปะ ใครมานอนแอ่งแม้งตรงนี้ เดี๋ยว ครับ ครับของก่อน นะ กระเป๋า wallet คาโซวารี่ ยังไม่ใช่นะครับ มันคืออะไร พวกกระเป๋าอาวุธปะ โมโลทอฟเนี่ย อ่า เอาระเบิดเพิ่ม แล้วก็ แอโร่ยังไม่ได้ ไป พร้อมจะไฟต่อแล้ว
It's a video. She's not here.
ฮะ มันเป็นวิดีโอฉายหลอก ลิซ่า
Please.
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
I want you to say, Mom, Dad.
มีเสืออยู่เหรอ
I love you.
อืม ยิงไม่ตายด้วย ฉันอยากกลับบ้าน
It's very nice. I want you to do it again. No. With more emotion.
เฮ้ย ไอ้
You can do it, honey. Come on.
ไอ้วัดมึงทารุณแฟนกูเหรอ
The Brody boy just raped the comm room. The Medusa man.
Benjamin,
Fuck. Ben. I'm directing this film right now, okay?
เบนจามิน เบนนี่
You need to get out of here, man. Those fucking idiot cops mentioned please stop swearing?
could you
Okay, we are in the presence of a lady actress.
Fuck. Fuck you.
Fuck you
Fuck me?
Did you see what you just did?
เฮ้ย
You just turned my actress against me.
ไปละไม่ดูละ
Now get the fuck out of
Boss!
here.
วัส
Where are you?
มึงอยู่ไหน อุ้ย อือหือโดนตีด้วยด้ามปืนอีกแล้ว สลบนะครับตอนนี้ คงจะสลบอยู่อ่ะ เพราะมันตัดฉากไปแล้ว ดนตรี เปียโนบรรเลง โอ้โหย มึงเกิดบ้าคลั่งอะไรอีก
Who give you that ink? Hmm?
ฉันจะให้นี่กับนายนะ
I ask you a question. Who give you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink?
ฉันมีคำถาม
Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me?
จะถามอะไรกูวะ
Huh? California boy's got a hard on. Jungle fever.
แคลิฟอร์เนีย บอย
Couldn't drive a bullet through my sister's skull. I get a
มึงบ้าละไอ้วัด
grant.
Fuck you.
You are angry, Jason.
Fuck you
You
นายกำลังโกรธเจสัน
are angry. Okay, I get that.
ตกลงนะ นายกำลัง โกรธอยู่
I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister, you know, there's the one I
เนื้อ เรื่องเกมนี้มันชวนดราม่านะครับ ต้องตามบทมันไป
It was not enough for her. No, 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 no.
ตัดทรงผมเลยวะ
You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, boss, boss, who the fuck is it going to be?
ไม่ปกติแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
Them or me?
มึงจะตะโกนทำไม
Me or them?
รำคาญ
Like, you know, <laughs> like they fucking think that I need to make a fucking choice.
มีช้อยกูเลือกด้วย
By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics.
มึงไม่ต้องเอาไฟแช็กมาให้
It's really too bad that Citra had to hook you up.
กู
Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh, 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 shh. It's okay.
อย่าร้องนะ อย่าร้อง
It's okay. Jason, I swear to God, man,
ฮะ มึง จะ มึงจะให้กูตาย พร้อมกับ
it's truly beautiful
แฟนสาวอ่ะ
that you're willing to die for the one you love.
เฮ้ย ไม่นะ โอ้ย ไม่ เจสัน อือหือ โคตรโหดอะ ตายพร้อมคนรักอะ เจสัน ไม่ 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 ฉันไม่ยอมให้เธอตายหรอกที่รัก โอ้โหย ดีนะมึงถล่มลงมาก่อนอะ เฮ้ย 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 อุ้ย คว้า ไม่คว้าอะไรไว้เหรอ ไป
Liza, I'm coming!
ลิซ่า ฉันกำลังไปช่วยแล้ว ฉันอยู่นี่ เจสัน เจสัน กูได้ยินแล้ว ไม่ต้องเรียก เฮ้ย
I'm on my way!
ฉันกำลังหาทางไปอยู่
Oh no, this place is Coming down!
มันยิงไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอ วาล์วน้ำเนี่ย
I gotta shoot the pipes!
ไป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 โอ้โห
There's fire everywhere!
เฮ้ย ติดติดเร็ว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 สองนาที เก็บให้หมดก่อน
Liza, I can see the door.
ลิซ่า
I'm coming!
ฉันเปิดประตูไม่ได้กูยิงเลยแล้วกัน ไหนบอกว่าเปิดไม่ได้ไง กด W W W เจสันช่วยด้วย กูกำลังไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลหรอกกูจะมาช่วยชิบหายโอ้ย
Not that way.
โอ้โหยังดูหนังอยู่อ่ะเอาดิ นี่กูเห็นละ มุมกล้องมาตรงนี้ไปดิ ให้หิวเลือดกัน
I can't take any more of this heat.
โอ้ยโอ้ย
Shit!
โคตรเสียวอ่ะ อือหือ ไป กระโดด เฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีเชือกอยู่ มาแล้วครับ
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here.
มาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
Stay still.
โอลิเวอร์ล่ะ
We can't do anything about him now. Okay, go.
มึงเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนเถอะ
I have an idea.
เดี๋ยวไปตามหามันอีกที โอ้
Oh, oh no, I can't do this!
ฉันทำมันไม่ได้ หรอก
It's the only way down, come on!
จะโดดลงไปกันนะ โอ้ my god อือหือคว้าเอาไว้
Oh my god!
โอ้ย โอ้โห อือหือ ชีวิตมันช่างรันทดจริงๆนะ โอเคไหม
Over there! That truck!
ไปวิ่งไปที่ รถคันนั้น เฮ้ยมันตามมาว่ะ
Lisa, you drive!
อีฟ้า
Drive!
เธอขับ เร็วสตาร์ทรถเร็ว
Damn it, it won't start!
มันไม่ติดอะ ไปบันท้ายเดี๋ยวกูใส่เอง
Let's go, Jason!
ติดยัง อ่า ขึ้นกระบะหลังเลย checkpoint โอ้โหฉากมันถล่ม
Wow! Did you see that explosion?
เฮ้ย
Something exploded!
เฮ้ยมีปืนอยู่มีปืนอยู่ อืมเอาไป ปืนไม่จำกัดด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> อยู่ดีก็ระเบิดอะ Traffic Control มานี่
Doing fine!
เฮ้ย
They're shooting at us!
อ่า มันต้องยิงครับ
Doing? You're shooting at them, Jason!
มึงจะบ่นอะไร นักหนาเนี่ยอีลิซ่า
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
Drive straight, you're making me miss!
อื อ
How can I focus with them shooting at me?
มึงอย่าถามเลยว่ามันจะยิงเราทำไม มันไม่ให้เรารอดหรอก
Hands at ten and two, ten and two!
อื ม
You wanna drive?
มึงขับไปเถอะ คุยกับลิซ่าแม่งปวดหัวว่ะ ไม่มาช่วยดีกว่าอย่างเงี้ย
Oh my god, oh my god, oh my god!
Faster, faster!
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
Says who? The cops?
อย่าอย่าถามถึงตำรวจเลยไม่มีหรอกที่เนี่ย เออ
Why did you turn off the truck?
No!
เป็นอะไรอีกล่ะ
He died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
I don't... What does that even mean? Uh,
Lisa!
Protect the truck รถสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วเหรอ
Front of us! Jason, in front!
เดี๋ยวสันมาข้างหน้าก่อน มา มา มึงเข้ามา อืม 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 เอ้ย ไม่โดนว่ะ ไม่โดนเดี๋ยวกูตายดีเงี้ย อ่า เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย อื้อหือกูไม่ยอมตายแบบนี้หรอก โอ้ย ตายป่ะวะ อือ ไปแล้ว บายบาย กูฮิวก่อน โอ้โหแม่งยิงไม่โดนเลย
Serpentine!
ไปเร็ว มึงชนชนมันไปดิ มึงไม่ชนมันอะ ยิงไม่โดนด้วยอะ โอ้ย
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
ไปเร็วๆเถอะ
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit 'em.
<sighs> เอาซะเหนื่อยเลยนะครับ ภารกิจนี้
Ah! We did it!
เราทำได้ เป็นไงล่ะ
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this.
ฟังนะลิซ่า
Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
คีธและเดซี่ล่ะ
I don't know anything about Riley or Grant.
แกน
Grant's dead.
แกนตายแล้ว
Oh, Jason. I'm so sorry.
เจสันฉันเสียใจ
But I found Daisy. I'll find the others.
เราจะไปหา
Where is she?
เด ซี่
In a safe place. I'll take you there.
เธออยู่ที่ปลอดภัยอ่ะ Achievement Unlocked Worst Date Ever ตอนนี้เราก็จะกลับไปหาเดซี่นะครับ ที่บ้าน ด็อกเตอร์ เอิร์นฮาร์ด
Daisy told me she's in a cave under the house.
เดซี่บอกว่าอยู่ในถ้ำด้านล่าง เฮ้ย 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 ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวพาลงไปข้างล่าง ทำด้านล่างนะ อ่า เจอละ skill point up เดี๋ยว up skill แบบ โอ้ up มาตั้งห้าแล้ว ไม่ได้ up เลยนะครับ เรียน skill ให้หมด อ่า เรียบร้อย Swimmer Running Reload วิ่ง เวลาวิ่งแล้วเราจะ reload ได้อะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปคุยกับ เดซี่ให้เรียบร้อย อ่า มาถึงแล้ว
Liza?
ลิซ่า
Daisy!
เดซี่
You made it! Oh. Daisy, I'm so
สาวๆพบกันแล้วนะครับ
sorry.
Look, I'm done crying.
ไม่ต้องเศร้าใจ ไปหรอก
But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
เราจะ ซ่อมมัน
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
เราก็จะใช้ออกจาก เรือ ใช้ออกจากเกาะแห่งนี้อ่ะ
Says the boat expert. But I do need some help. There's a powerhead for the outboard motor.
ตอนนี้มอเตอร์มันพังอ่ะ
It's missing.
Okay, I'll take a look around.
ฮะ
Nice find.
Keeping Busy
Look.
เราจะต้องไปหาประแจที่ใต้น้ำใช่ไหม มาได้ได้ได้ ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่มีเจสันมึงคงทำอะไรกันไม่ได้นะ กระโดดลงไป อ่า เราเจอที่ปั่นเรือแล้ว ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ ไป เดี๋ยวเอาไปให้เดซี่ก่อน อ้าว มึงมานั่งตรงนี้เหรอ อย่าเศร้าไปเลย อุ๊ย อื้อหือ ไฟไหม้ อ่า เอาตกน้ำอีก อื้อหือ เจสันนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วมัวเลยเนี่ย อ่ะ checkpoint
Hey, you found it.
เฮ้ย นาย พบมาแล้วอ่ะ
And since you're carrying it, you can hook it up.
ไอ้กูมาหมุนอีก
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
อ่ะ เป็นช่างเหรอเดซี่
Is that even a thing?
Are you done yet?
Almost! Got it.
อ่ะ เรียบร้อย
Great! We can take it from here. You might want to check on Liza before you go.
ไป เดี๋ยวไปคุยลิซ่าก่อนปะปลอบใจแฟนสาวนะครับ อ่า จับที่หลัง
Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
ไม่เคยมีค่ำคืนไหนที่
I'm sorry. You missed your shoot.
เหมือนหนังฮอลลีวูดเลยนะ
It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe.
ชีวิตช่างดราม่าเข้าไปทุกทีนะครับ
You saved me. I'm here because of you.
เธอช่วยฉันใช่ไหม
What we need now is an action plan.
Okay, I find Riley and our other friends.
แผนของฉันคือตามหาไลลี่แล้วก็คนอื่น
You stay here and help Daisy with the
We nearly didn't make that escape.
Liza, I've got this.
ลิซ่าไม่ต้อง กังวลไปหรอก
Don't worry.
Be careful.
เป็นห่วงคุณนะ Success Keeping Busy อ่ะ
Don't you have something to
เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่หกนะครับ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ Say goodbye ไปแล้วครับ